ทุกๆท่านนะครับก็อยู่กับช่อง ST Biker นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอาหารซีฟู้ดกันนะครับก็จะไปหาข้าวกินแหละจริงๆแล้วนะครับก็นัดกันไหว้กับพวกพี่หนิงนะครับ พี่น็อกพี่ตีแล้วก็น้องเปิ้ลนะฮะเราจะไปกันสามสี่คันนะครับไ,ไ,ไปหาของกินแถวเทียนทะเลนะวันนี้ขี่รถเล่นนะ <c oughs> เดี๋ยวพี่ตีน้าก่อนใช่ไหมช่วงแรก <c oughs> ไม่รู้ว่าไปทางไหนกันเดีอะ <c oughs> ต้องถามพี่หนิงเพราะว่า <c oughs> เขาเป็นเพื่อนกันปะ <c oughs> วันนี้เราจะลั่นนะทุกคนเราใส่ท่อ SC นะครับ SC p r o โปรเจกต์นะครับเต้ <Yahoo! S 1> ตัวนี้ตัวนี้เราใส่ไป SC p r o โปรเจกต์นะครับวันนี้ขอลั่นๆหน่อย <c oughs> ขี่รถเล่นนะหนูหูชาวบ้านเขา <c oughs> ไป <c oughs> ออกทางไหนล่ะ จะออกทางไหนกันไปกับ900โลไปไหนนะพี่กำแพงเพชรเหรอสวยไม่เอาตกอะ่ะไม่คตรอลังการอะ่ะเออแต่สวยจริงอะ่ะรอรอระวังตูดระวังตูดขึ้นเลยจ้ะเบบี Baby.

สุดไหมสี่ร้อยเหรอ 嘿嘿，再来一个。哎，来劲了。 นี้มันแบบว่าพลังรุ้ผนาไหว ท่านหรอวะพี่หนิงหายแล้วทุกคนเดี๋ยวรอพี่หนิงก่อนพี่หนิงหายหนู่นนะเข้ไหม ใส่ไม่ปิดเหรอไม่ได้ปิดเอา้ามใส่ไม่ได้ไมได้หรอพี่หนิงแกคุยโทรศัพท์หรือเปล่าปกติแกไม่ฉี่ช้าขนาดนี้ไงหรือว่าแกเป็นไรวะลงก่อนนี่ลงโซ่ ไมช้าจังกันฟ้า,าของพี่เจีย๊ยบลูนไง let <laughs> วิวดีแลเนี่ยสวยดีเรือกลางน้ำเรือนอ่อเรือนไม่ใช่เรือนี่หว่า ครับทุกคนชื่อร้านเลยครัวตุ๊กตาซีฟู้ดแบตเปิดแล้วหน้าออกก็ได้หน้าออกดีกว่าเนี่ยรถมันแบบรถมันกิ้งได้อะใช่าอะไรเขาจะเติมน้ำให้เนี่ยต้อลองขี่แล้วเนี่ยรถไม่เหมือนมันกิ้งได้เลยมันลุกได้ลุกอด้พิกง่ายมากเลยคือออกมาพุ๊บเนี่ยเราออกแล้ว จับแผ่นเลี้ยวเนี่ยยังหนืดแล้วอ่ะถ้าเดิมมามันจะแข็งไงมันจะลื่นเหมือนเนี่ยพี่หมอครับหมอตุ้งนะตุ้งนะนี่ปลานี่ปลาอันนี้เขาผัดกุ้งไหมเนี่ยพี่เขาผัดกุ้งเขาผัดตัวเขาผัดปลาแต่แระเขาฉีดเนื้อไก่มาใส่เนี่ยเนื้อปูเนื้อปูเนื้อปูผัดของพี่นี่อันนี้ชุดเล็กใช่ไหมกุ้งอะไรนะกุ้งผัดเกลือผิดเกลือใส่จานวะเขา เปลียนเดี๋ยวไม่สั่งเพิ่มอันนี้จานเท่าไหร่หลายอย่างเสร็จแล้วหลาปีที่แล้วอ่ะโอ้โหแจกจานก่อนครับวันนี้นะครับอาจารย์ต้นจะมากินย่งไข่แมงดาย่งไข่แมงดาโอ้มาแล้วไม่รู้ว่าร้านร้านเขาไม่มีมันเหมือนผมหมดเดี๋ยวจ่ายด้วยเอาไว้โอกาสหน้าแก้ตัวใหม่โอเคแก้ตัวใหม่ไอ้เพื่อนไปหาซื้ออยู่เนี่ยไม่รู้ได้เปล่าเนี่ย ไปซื้เาได้จานได้เอ้ยนะครับมันเกิดหอมหมกทะเลมาแล้วครับผมน่ากินมากครัมีหอมหมกทะเลยาหอยนางลมแล้วก็อันอันนี้กุ้งผัดพริกเกลือครับเราสั่งมาแค่นี้ปหรือว่าเหลืออะไรอีกมีรั่นี้มั้งสี่อย่างสี่อย่างแล้วก็รอยาไข่แงดานะล้ใสั่งอะไรี่น้ นี่ไงของพี่น็อกสั่งของวันนั้นผมกินเนี่ยผมบอกเพิ่อหมาน่ะไปเจอร้านนึ่งหวานขึ้นตาเลยเสี้ยบปูกินแต่น้ำเชื่อมเยอะจะพูอะกับแฟนสองคนน่ะไปแต่งงานอ่ะเขาไม่มีกระดาษชื่อให้เหรอต้องขอต้องขอครับพี่อ่ะลุยรวยเต็มที่สวัสดีครับแล้วมีกระดาษชื่อไหมพูเลยครับ โอเคนะครับทุกคน หลังจากเรากินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเดินทางกลับกันนะก็ปเป็นตีเร่งด่วนนะครับมากันทั้งหมดกี่คันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันนะครับวันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยหยุดกันนะแต่เราหยุดวันจันเราก็จะมาหาของกินนะครับอ้าวไหนว่ากลับทางเริมเนี่ย โ okay. อเคเดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนก,ก่อนยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง SC Biker ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับปุ้ย